สวัสดีครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่เป็นทองคำนั้นอยู่ในประเทศไทยครับ อยู่ที่วัดไตรมิตร สันนิษฐานกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้สร้างกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว หากใครได้ไปกราบไหว้พุทธรูปองค์นี้ จะมีความเป็นสิริมงคลครับ เรียกว่า
Wow.
อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ ถ้าพระพุทธรูปองค์นี้เนื่องจากว่าเป็นทองคำจึงมี World Record ได้ทำการบันทึกเอาไว้นะครับ ว่ามีขนาดหนักถึง 5,500 กิโลหรือ 5.5 ตัน แล้วก็ยังได้บันทึกถึงมูลค่าของทองคำเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วครับ ว่าในวันนั้นเนี่ยทองคำขนาดนี้นะมีมูลค่าประมาณ 1,200 ล้านกว่าบาทครับ ผ่านมาถึงทุกวันนี้ครับ ทองคำนั้นไปแตะ